วันนี้ก็พามาชมระบบ off grid ครับ คือมีแบตเตอรี่ในระบบตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์ 10K หรือว่า 10 กิโลวัตต์เป็น หรือว่า 10,000 วัตต์นะ ในนี้ก็มี คัทเอาท์ตัดตอนแบตเตอรี่ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น เบรกเกอร์ DC ป้องกันฟ้า DC ด้านนี้ก็มีพวกอันนี้ ตัดตอนง่ายๆเลยตัดตอนตรงนี้เลย เพื่อไฟไปหลังอื่นๆตัวนี้ก็เป็นแบตเตอรี่ ขนาด 75 แอมป์ ต่ออนุกรมกัน3ชุด ชุดละ 48 โวลต์เหมือนกันนะครับ คือมันลูกละ 12 โวลต์ ส่วนแผงโซลาร์เซลล์ก็เป็น330 วัตต์ 3 แผงต่ออนุกรมกัน รวมแล้ว 9 แผง แล้วก็เดินด้วยระบบสาย เบอร์ 25นี่ไปใช้กับ เครื่อง จ่ายอาหาร หรือว่าอาหารหมูนี่ไปนู่นเลย แล้วก็ปั๊มน้ำอัตโนมัติอะไรพวกนี้ แล้วก็ยังมีพวกตู้ระบบควบคุมพวกนี้ นี่พวกนี้พวกปั๊มน้ำ สเปรย์แล้วก็พวกอินฟราเรดอะไรพวกนี้ ตัวนี้มอเตอร์ก็1แรงม้าไหม อ่ะ1แรงม้า มอเตอร์1แรงม้าเพื่อสเปรย์ ตัวนู้นก็ปั๊มอัตโนมัติ ส่วนในห้องพวกนี้ก็จะมี พวกระบบไฟฟ้า แล้วก็ พวกนี้เป็นเครื่องทำน้ำอุ่น 3,500 วัตต์ มีอยู่ทั้งหมด3ชุดครับ เครื่อง 3,500 วัตต์ มีอยู่ 3 ชุด นี่มีอยู่ 3 ชุด นี่เครื่องเป็นเครื่องทำน้ำอุ่น อาบน้ำก่อนไปเลี้ยงหมู นี่มีอยู่ 3 ชุด มีอยู่ 3 ชุด แล้วก็นี่เป็นเครื่องผสมอาหาร ก็มอเตอร์ไม่แน่ใจยังไม่ได้ถามผู้ติดตั้ง แล้วก็มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 5 ตัวนะครับ เพียงพอกับการใช้งานครับ ติดต่อสอบถามก็ได้ที่ทวีไฟฟ้า 089 912 9439 กับ ระบบ มีแบตเตอรี่หรือไม่มีแบตเตอรี่หรืออยาก ระบบอื่นๆได้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ